สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมดอกของว่านหางจระเข้ครับผม เป็นพันธุ์บาเรนซิสซึ่งหาชมได้ยากมากครับ ว่านหางจระเข้พันธุ์บาเรนซิส เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี สูงประมาณ 0.5 ถึง 1 เมตร ลำต้นเป็นข้อปล้องสั้น ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงเวียนรอบต้น ใบหนาและรูปร่างยาว โคนใบใหญ่ ปลายใบแหลม ริมใบหยักและมีหนาม ครับสำหรับต้นนี้ก็ปลูกมาประมาณ 1 ปีกว่าครับ เริ่มออกดอกให้เห็นแล้วครับ ครับกอใหญ่มากครับต้นนี้ ประโยชน์ของว่านหางจระเข้ เช่นวุ้นจากใบ นำมาทารักษาแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ แล้วก็ทารักษาพวกฝ้าและขจัดรอยแผลเป็นนะครับ วุ้นสามารถรับทานได้แก้โรคกระเพาะ แล้วก็บำรุงร่างกาย แก้ร้อนใน ครับสำหรับดอก ดอกจะออกเป็นช่อกระจายที่ปลายยอด แล้วก็ก้านช่อ ดอกยาวออกมาชูตั้งตรงครับ ดอกเป็นหลอดแล้วก็ ปลาย เล็กสีส้ม แดงอมเหลืองเล็กน้อย บานจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ คล้ายช่อดอกซ่อนกลิ่นตุมๆ โคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็น6แฉก แฉกเรียงกันเป็น2ชั้นนะครับ